ถ้าคนสิหัก จิบสไปในคอกงัว เขาก็หัก พี่น้องพ่อใหญ่สาแม่เพิ่นว่าเห็นขี้ขโมยแม่ขี้ขโมยลักบักโม่เพิ่นเพิ่นว่าป๊าดเพิ่นบ่สร้างกล้าลักแม่ข่อยเป็นพลเมืองดีแม่ข่อยเห็นเพิ่นแล่นไปทางทุ่งนาพุ่นน่ะข่อยก็เลยบอกพ่อใหญ่สาแล่นไปเลยแล่นไปเลย เขาแล่นไปลี่อยู่ทุ่งนาแม่ไก่ข่อยแม่เบาะไหมตัวผู้กับตัวแม่ร่วมกันที่นี่ เอาเฮ็ดคลิปอยู่ก็ยังมาฮ้องจักโตเนาะบัดนี้เนาะน้ำบักพร้าวพี่น้อง น้ำบักพร้าวเฮ็ดเส้นข่อยแล้วบ่ได้หลับบ่ได้นอนเมิดคืนเอาโลดเที่ยวลุกเหี่ยวมื้อนี้วันแห่งความรักเนาะถึงบ่มีของขวัญให้บรรดาผัวผัวแต่ขอเลิกเหล้าเป็นของขวัญแทนกันแล้วกันเนาะจักยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะมาพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวพวงสุโขทัยไหมหั่นน่ะพวงนี่รวมรสเลยแซ่บก็แซ่บสะดวกสบายไหมมีแค่น้ำร้อนก็กินได้แล้ว
โอ้ยาย โอ้กินยังยายพ่อใหญ่กินน้ำเนี้ยยาย
กินก๋วยเตี๋ยวพวงสุโขทัยพ่อใหญ่กินน้ำข่อยบ่ได้ดอกข่อยเฮ็ดห่อเดี๋ยวนึงเนาะ
โอ้ยถ้าให้พ่อใหญ่กินพ่อใหญ่สิเมียนให้ดอกยาย
ฮะ
เป็นตาแซ่บแท้ยาย
พ่อใหญ่สิเมียนให้อุ้ยอยู่ใกล้กันก็สิเมียนบ่พ่อใหญ่
โอ้ยอยู่ใกล้กันแล้วแห้งกันเองยาย
สั่นก็กินเลยพ่อใหญ่ฝ้าวกินฝ้าวเมียนพ่อใหญ่
แซ่บดีเนาะยายสมชื่อก๋วยเตี๋ยวพ่วงสุโขทัยเนาะยายเนาะมันหมดแล้วพ่อใหญ่เมียนแล้วเนาะยาย
มันยังบ่คำก็สิเมียนบ่พ่อใหญ่
บ่คำกับเมียนแล้วยายพ่อใหญ่ฟ้าวเมื่อ
สั่นก็ให้พ่อใหญ่คาเมียนให้ข่อยข่อยให้สองพวงพ่อใหญ่เอาพ่อใหญ่ไปใส่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่สิเอาถ้วยไปเมียนหลังครัวยายพุ่นละพ่อใหญ่ฟ้าวเมื่อ
อ้าวมันเมียนคนละเมียนติพ่อใหญ่อุ้ยมาลุกคักเนาะบัดนี้เนาะมีผัวจักสองสามคนเด้เนาะมาเฮ็ดกินสู้กินแหม
โอ้ยายไปเฮ็ดหยังกินยาย
เอ้า กำลังสิก้อยเนื้อพ่อใหญ่ข่อยบ่ได้ให้กินน้ำเด้อ
พ่อใหญ่ว่าสิเอาครีมทาฝ้ากระมาให้ยายใส่ลองเบิ่งแหละป้าอยู่ข้างบ้านใส่ดีเด้อยาย
พ่อใหญ่ก็อย่าหาแนวแต่มาหลอกข่อยหลายแหมข่อยก็บ่ให้กินน้ำคือเก่านั่นล่ะเนื้อมันแพง
แต่ก่อนลาวหน้าแลหน้าดำผัวลาวจนหนีพระใหญ่เดี๋ยวนี้เราใส่ครีมตัวนี้ผู้บ่าวซ้ำเล็กซ้ำน้อยมาหัวกันได้เฮือนเราจนบ่แห้งยาย
มันปานนั่นติพ่อใหญ่
โอ้ยแม่นยายหน้าเราขาวคักเถอะเด้ยาย
ป๊าดสั่นก็เฮ็ดกินน้ำกันนี่ล่ะพ่อใหญ่ข่อยว่าหยอกเจ้าซื่อ
เจ้าคิดหยังยาย
โอ้ยตื่นหมดพ่อใหญ่ข่อยบ่ได้คืบหยังพ่อใหญ่กินเลยกินเลย เออหมอ กูมีเรื่องเดือดร้อนว่ะ เออซอยกูก่อนซอยกูก่อน แม่น เออปล่อยก่อนนะ เรื่องเงินค่อยว่ากันเออ เออ มาซอยงานหมู่มื้อนี้แต่ว่าเลิกกินเหล้าเลยนะคะยายไอ้เลิกกินเหล้าแล้วเพราะว่าเป็นคนดีแล้ว เฮ็ดคลิปอยู่อย่าเผาลิ้น
เอาก็กินเถอะแม่ โอ้ยมาซอยงานบุญแม่หมู่ไปจะ